ก่อนเข้าฉากครับ สวัสดี FC ทุกคนนะ ขึ้น ยังไม่ได้ลงรถเลยเนี่ย ไปแต่งหน้ามาเมื่อกี้ สวัสดีก่อนเข้าฉากนะครับ เตือนกันไปเนาะพี่น้อง จะเด็ดจะเด็ดเป็นไงจะเด็ด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ง่วงมากเลย ก็เลยมานอนเล่นว่า วันนี้ผมไม่มีฉากแรก ผมมีฉากที่สาม ก็เลยแต่งตัวมานอนเล่นท่า ขอบคุณทุกคนนะครับ อยู่ในหมู่บ้านตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ โกนออกเขาก็ว่าไปกระเทยเสร็จแล้ว ฉีรับแล้ว น่าเล่นสักหานาทีเดียวนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาสักแป๊บมาสักแป๊บ ง่วง ง่วงง่วง ตื่นเช้าไงเมื่อคืนก็เลิกดึก เมื่อคืนเลิกประมาณ5 ทุ่ม กลับถึงบ้านก็กว่าจะได้นอนประมาณตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5ได้นอนแค่5 ชั่วโมงเอง แล้วก็ออกมาอีก ก็เลยง่วง ฝากหนังปานี้ด้วยนะครับ หนังปานี้เป็นหนังที่ ครบรสชาติจริงๆ ตลกดราม่า ร้องไห้ แล้วก็บทบู๊ก็มี เยอะมากครับ ก็เลย นอนสัก5 นาทีป่ะล่ะ เอ้ย นอนสัก5 นาทีเดี๋ยวบ่พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านในขอนแก่นนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางทงเลย แต่วันนี้มีร่มเงาเยอะอยู่ พอได้ เทิงหิวพี่น้องเอ้ย กินหลายก็บ่ได้เดี๋ยวอ้วน วันนี้ขอบคุณ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ตอนเช้าด้วยนะครับ ก็ขอบคุณอาหารทุกๆวันที่ส่งมา วันนี้นุกไม่ได้ อยู่บ้านรอถ่ายอาหารอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะถ่ายตอนเย็นๆเด้อ เฮ้ยมีฟิลเตอร์พร้อมปะ คือดากลิงเลยวะ นี่แหละเคยเป็นเก่าๆอ่ะ ในยุค 90 ไง ฟิลเตอร์ดำๆ นอนไม่ได้เดี๋ยวทิ้ง FC ได้ยังไงล่ะไม่ทิ้ง FC หรอก สวัสดี 12,000 คนด้วยนะครับ มากินน้ำกันครับน้องไอสวัสดีน้องไอด้วยนะ ธรรมชาติบ่มีสีสันไหมพี่ปุ๋ย ไม่จริงๆมัน โอเคอยู่นะดูดิ นะเห็นไหม มันโอเคอยู่แต่ว่า แสงมันบ่ได้ไง เปลืองสีว่าวะ บ่ได้วะ มามึงเนี่ยดีแล้ว ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาฮานี่ นอนลอยนี่หรอวะเข้าฉาก ของเก่านี่แหละนี่แล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ มึงดูสิวขึ้น เริ่มยุบแล้วเริ่มยุบแล้ว คือตอนนี้นุกเข้า คอร์สหาหมอแบบจริงจังเลยนะครับ ทำตามหมอทุกอย่างเพราะว่า ก่อนหน้านี้ดื้อมากไม่ทำตามหมอ สิวก็เลยไม่หายสักทีสิวก็เลยยุบ เอ้ยสิวก็เลยไม่ยุบ แสกกลางสวัสดีพี่แอร์ครับสวัสดีครับ แสกกลางเพราะว่า มันเป็นหนังสมัยเก่า พี่เจเด็ดพี่เจเด็ดรู้จักพี่เจเด็ดไหม สวัสดีเฮียสุทินครับสวัสดีครับ อยากทานอะไรน้องเดี๋ยวเอาไปฝากพรุ่งนี้ <laughs> เฮียจัดมาเลยครับ ได้หมดได้หมดครับเฮีย สำหรับ เฮียแล้วได้หมดเลย แต่ว่าก็ เป็นหอยนางรมก็ดีนะครับเฮีย ขอบคุณครับสู้ๆสู้ๆครับ ลมหนาว บรรยากาศดีมาก เป็นฉากที่ ดีอีกหนึ่งฉากเลยฉากนี้ ฝากทุกคนด้วยนะครับ รับรองว่าหนังเรื่องนี้ตลกแน่นอน ขอบคุณครับคุณเฮียนะครับ มันเป็นทรงสมัยก่อน มากินหอยนางรมครับสวัสดีพี่ต้อมครับ ไม่ได้เจอกันนาน จะไปหลับก่อน <laughs> เอ้ย ใช่ครับต้องโดบหอยนางรม คงจะมีแรงและพลัง คิดถึงไปครับ ปกติได้ทำงานกับมันทุกวันอยู่แล้วไง เนี่ย มาถ่ายหนังไม่ได้อยู่กับไป ไม่ได้ทำงานกับมันก็ เลย เอ้ยอย่าไปซีเรียสนะบางครั้งที่นุกเรียกไปแบบ ไม่ต้องไอ้ปกติที่ทำงานกับมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราพูดกันแบบนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่คำหยาบ แล้วก็แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่คำที่เพราะหรือเป็นคำที่เลิศหรู แต่เราก็เรียกด้วยกันแบบนี้แล้วแต่หลังๆมาเราไม่ค่อยเรียกมึงกูแล้วนะ ไม่ค่อยมีมึงกูแล้ว ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นคำที่ไม่ค่อยเพราะเนาะ ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็ ถ้าหลีกเลี่ยงมึงกูได้ก็คงดีเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ นี่นอนรอเข้าฉาก โอกาสนอนหลับดอกเพราะว่า เดี๋ยวเข้าฉากมันสิสลืมสลือ โอ้ย หาขั้วเอ้ย เฮ้ย โอ้ยหาขวงเอ้ย เฮ้ย โอ้ยหนอ เหมือนโทรศัพท์มันรู้ว่าเราง่วงนอนแล้วมันก็ยั่วเรานะเนี่ย ยั่วกันเนี่ยยั่วให้เขาใจให้นะ แป๊บนึงแป๊บนึงครับ โทรศัพท์มันยั่วข่อยแล้ว มึงระวังดีๆเด้อบอกโทรศัพท์เด้อ มันก็ตั้งได้อยู่ว่ะ นี่เอา ตั้งได้แล้ว สวัสดีหนามเตยด้วยนะครับลูก สวัสดีน้องหนามเตยด้วยนะ คุณน้องสุดเท่ น้องหนามเตย กินหอดเด้อน้ำเตยน้องลา ข้างบ่ หัวแตก FC หัวแตก หนาวจังเลย ต้องการคนมาห่มผ้าให้นะเนี่ย มันมักอยู่อะผมตัวครับโทรศัพท์ มันรู้ไงว่าเวลาเราง่วงนอนหรือเราทำอะไรอยู่เงี้ย มันสิมักตั้งยาก มันจะชอบตั้งยาก มันจะชอบ แบตหมด มันจะชอบค้าง มันยั่ว ต้องโดนทำโทษ อะไรนะ เมื่อคืนพี่ปายทะเลาะกับแมงวัน ยังวะ มันก็จะคือกันแต่วะ นี่ผมไม่ได้ดูปายไลฟ์สดเลยนะเมื่อคืน ทะเลาะกับแมงวันตี อะไรวะ เนี่ยครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเหมือนกันไง ผมไม่ได้ดูไลฟ์สดไปแล้วก็ไม่ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นพี่ FC เขา แคปลงด้วย เวลาแคปที่พวกนุกไลฟ์สดลง นุกน่าจะโดนปิดกั้นด้วยแหละ น้ำเตยใช่ครับน้องน้ำเตยเป็นน้องที่น่ารักมาก เสมอต้นเสมอปลาย ช่วยกัน request ไปเยอะครับ ช่วยกัน request ไปบอก เต้าผู้จัดหรือว่า คนจัดงานเยอะๆพี่แปงด้วย อยากให้น้องน้ำเตยไปด้วยก็เดี๋ยวน้องน้ำเตยก็จะได้ไปนะครับ คือพี่แปงหรือทุกๆคนที่เขาจัดงานเขาก็เอาตามจุดประสงค์ของพี่ๆ FC อยู่แล้วว่าอยากให้ใครไป <laughs> งีบก่อนแป๊บนึง ขอเวลางีบก่อนแป๊บนึง ตาจะหลับแล้ว ปายมันขี้ดื้อ ปายมันขี้ดื้อ บอกอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะฟังสักเท่าไหร่ ขี้ดื้อบอกยังก็บ่ค่อยอยากฟังบางที บอกบางครั้งแต่ว่าดีแล้วปายมันไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยเถียงสักเท่าไหร่ แต่บอกบางครั้งไม่ค่อยฟัง แต่ไม่เถียง เข้าใจไหมเคยเป็นไหม ไม่ฟังแต่ไม่เถียง ปายไม่ค่อยชอบเถียงนะ ไม่ฟังแล้วก็ ไม่ทำตามไม่เถียง กูพูดอะไรไปเนี่ย <laughs> ง่วงนอนแล้วพูดไปมั่วแล้ว เอ้า ไม่อะไรสุดลับอ่ะ
ไปกินข้าว
อะไรสุดลับเลย
เอา ไปกินข้าวแล้วก็รอค่าฉางแล้วค่าอะไรนะ
โอ้ โอเคเราค่าอะไรเนี่ยวะ โอ้ขอโทษนะครับขอโทษเด้อ
กินได้กินได้ก่อนไปหากินข้าว
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ มาที่นอนเล่นๆไหมรอบซื้อป่ะ พี่ชมพู่มาเรียกเข้าไปเข้าฉากแล้วครับกินเขาแล้ว โอ้ยหาขวรับจริงเลยพี่จะกูพี่ชมพู่บอกว่าจากมัน เรียบร้อย ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกๆคนนะครับ ฝากด้วยนะ ผลงาน หนังภาพยนตร์ ปราณี